นี่คือการรีวิวสกุชชี่ทั้งหมด4ลัง บัตรและขนมปัง ของใคร แอปเปิลและขนมเค้กสกุชชี่พิซซ่าจิ๋วด้วย <laughs> นี่ด้วยคนทำสวยๆเนาะเป็นปังแมวปังแมวเมียวที่อะไรถั่วลันเตาเหรอถั่วอะไรนะถั่ว <laughs> แปลกดีแปลกดีแปลกดีกระต่ายตัวใหญ่ บีฟิน ส้วมเอ้ยส้ม นาฬิกาอันนี้ love ที่สุดเลยมีคนส่งมาให้แต่ว่าถ่านหมดแล้วเวลาไม่เคยเดินเลย นี่ไงเจอแล้วแมวน้ำอาภัพอับโชคหางขาดและตัวสุดท้ายของลังนี้ก็คือสกุชชี่ทองดีจากช่องพี่สาลี่ชาแนลไหวไหมเนี่ยอีก3ลัง คอยดูกันคลิปต่อไปก็แล้วกันเนาะ กว่าจะได้แต่ละลัง พามรีวิวสกุชชี่ลังที่2เริ่มจากรองเท้าแตะเลย <laughs> เธอจะ ส่งมาข้างเดียวฉันจะใส่ยังไงฮัลโหล test ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> เฮ็ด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  นี่สโปรตทำเองทำเองทำเองทุเรียนก็ทำเอ้ยทุเรียนก็ทำเองน้ำตำขนมปังยาว <laughs> น่าเกลียดน่าเกลียดมากแตงโมนี่ของทองดีทำเอง ไอติมแก้วมังกรต้องขอโทษทีก้านมันเอาไม่อยู่แล้ว ตั้งจีเอ้ยตั้ง งับ นี่กินแล้วน้องไก่ <laughs> น้องไก่ถูกกัดแล้วด้วยน้องไก่แล้วก็นี่เป็นสกุชชี่เอ้ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ยแกมายังไงเนี่ยอ้าวนี่อีก แกสู้กันซะไปสู้กันในนั้น รีวิวสกุชชี่ลังที่3แล้วนะเริ่มจากมะม่วงทำเอง แข็งอ่ะขวดนมวัวก็ทำเองน่ารักดูดหน่อยสิ จมูกส้มเหี่ยว ทำเองด้วยตุ๊กตาขอฝนนี่ชอบมากเลยนะ มันนิ่มมากเลยแต่คอมันจะขาดแล้วเนี่ย ตัวนี้มันนิ่มมากเนี่ยดูดิอ้าว เงยหัวขึ้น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  อันนี้เป็นสกุชชี่ตูด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกพี่จะมาขาดครึ่งไปเนี่ยไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ครึ่งนึงเจออีกครึ่งนึงแล้วดิ มันแหกมันแหกมันแหกมุราคามินี่ทำเองตอนที่เขากำลังบ้าเห่อมุราคามิกันเนาะเอาสกุชชี่บันมาแล้วก็ ทำดอกมันเนี่ย ทำดอกมันกลีบดอกมัน สวยอยู่สวยอยู่โอ้ย รีวิวสกุชชี่ลังที่4ลังสุดท้ายแล้วนะนี่ขนมปังและบัน ของใครฮะขวดนมสวยใช่รสองุ่นใช่ไหมเนี่ยโอ้ยน้องหมูตัวนี้น่ารักจังเลยอ่ะ ใครส่งมาเนี่ย น่ารักจังอ่ะน้ำเต้าน้ำเต้า แล้วก็ไอติมเละๆนี่ติดอยู่ในทำเนียบสกุชชี่ยับเยินด้วย <laughs> ยังเก็บอยู่แต่ตูดมันหายไปไหนไม่รู้อันนี้เจ๋งอ่ะมีสกุชชี่ยาสีฟันด้วยนะสโลว์ด้วย บีบยังไงก็ไม่หมดอันนี้เจ้าหญิง <laughs> สกุชชี่เจ้าหญิงสกุชชี่เจ้าหญิงแต่ผมเนี่ยเป็นสกุชชี่บีบได้บีบได้หนักหัวมากหนักหัวมากกูเดียวโหชิ้นสุดท้ายในบรรดาสกุชชี่ทั้ง4ลังหลายร้อยชิ้นก็คือ โล่ทอง YouTube หมดละสกุชชี่4ลังแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย